นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมขึ้นมาถึงวัดถ้ำขามแล้วนะครับ เด้อจะมีลานกว้างๆแบบนี้แหละครับ นี่นะครับ เอาไว้จอดรถทางใต้นะครับ แล้วก็เฮากันย่างขึ้นไปนะครับ มาเจอหินก้อนนี้ก็แสดงว่าเฮามาถึงวัดถ้ำขามแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวตาหนุ่มก็สิขอเวลาจอดรถจังหน่อยเนาะเดี๋ยวเตรียมกล้องแล้วก็ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปถ่ายคลิปรอบๆเนาะครับเนาะนี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ กับมีคนขึ้นมาอยู่เนาะมื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ก็มีอยู่รถอยู่ 2-3 คันนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้นะครับเนาะ มีห้องน้องห้องน้ำไม่เข้านะครับ วัดก็เงียบนะครับ วัดก็เงียบสงบนะครับ ผม นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ คลิปต่อไปที่ผมเซตนะครับ ผมสิพยายามเว้า ภาษาย่อบ้านผมเนาะครับเนาะเพราะว่า FC แฟนๆที่ติดตามผมนะครับ เพิ่นขอร้องมาจะให้เว้าภาษาลาวเนาะภาษาย่อนะครับ ผม เดี๋ยวผมก็สิเว้าให้เนาะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็สิจอดรถตรงนี้แหละครับ ผมแล้วก็สิย่างขึ้นไป ทางเทิงพนละครับ ที่จริงก็เอารถขึ้นได้อยู่ แต่ว่าผมบ่อยากเอารถขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอจอดรถตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็จะได้เตรียมตัวขึ้นไปนะครับย่างขึ้นไปทางเทิงนะครับ ผม โอเคครับผมนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงทางขึ้นวัดถ้ำขามแล้วนะครับ ผม อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมสิย่างขึ้นไปทางเทิงนะครับ ผม เดี๋ยวผมจอดรถไว้ตรงนี้นะ นี่นะครับรถผมนะ ไอ้ฝั่งนั่นจะเป็นทางขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาไว้เอา รถขึ้นนะครับ ผม เดี๋ยวผมใช้เบื้องประวัติ วัดถ้ำขามก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ ประวัติ วัดถ้ำขามนะครับ หรือภูขามนะครับ ชาวบ้านมักเรียกว่าภูคำขาม วัดถ้ำขามนี้เดิมเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์ฟั่นอาจโร นะครับ ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้จนถึงประมาณพ.ศ. 2507 นะครับ ท่านอาพาธจึงได้จำพรรษาที่วัดป่าอุดมสมพรนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นวัดหนึ่งที่เก็บอัฐของพระอาจารย์เทศรังสี ซึ่งมีผู้คนยังเดินทางมาสักการะบูชาเป็นประจำนะครับ วัดถ้ำขามเป็นวัดที่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นผู้สร้างขึ้นนะครับผม อันนี้คือประวัติเพิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมให้เบื้องฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นแผนที่นะครับ แผนที่ท่องเที่ยวนะครับเนาะ สิไปไซไปไซก็มาเบิ้งอยู่นี่ก็ได้ครับผมนี่ เนาะ ป่ะครับเดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปทางเทิงเนาะ มาครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้ธรรมดานะครับจะเป็นรถขึ้นไปได้นะครับตรงนี้เนาะ แต่ว่าผมบเอารถขึ้นไปนะครับอาจจะเป็นรถที่เขาใช้ในวัดหรือรถ พระสงฆ์นะครับขึ้นไปทางนี้นะครับเดี๋ยวผมสิย่างขึ้นไปทางนี้นะครับเป็นทางขึ้นไปยาวครับขึ้นไปทางเทิงผุนเลยนะครับเนาะ ป่ะ เมื่อก่อนนะครับมันจะมีลิงหลายนะครับผมต้องเวลาของเคิงเฮานะครับ เวลาเฮามีอย่างใส่กระโปรงกระเป๋านะครับมันก็สิมา ค้นมาลื้อเอานะครับก็ระวังจักหน่อยเนาะ นะครับอันนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับผมทางขึ้นวัดถ้ำขาม นะครับ คนกะมาน้อยนะครับช่วงนี้ จะเป็นทางยาวไปนี่นะครับขึ้นไปทางเทิงพูนนะครับพูน เทิงทางพูนนะครับ นี่นะครับ ป่ะนะครับย่างขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ลิงมันกับบ่มีแล้วครับผมบ่เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับทางขึ้นนะครับทางย่างขึ้นไปทางเทิงพูนนะครับปู นะครับ มากับชมบรรยากาศนะครับ
เอายังมาเพิ่นเอาผ้าห้อง
<laughs> นะครับ มันก็จะมีทางย่างขึ้นไปนี่นะครับผม ลิงก็ยังบ่เห็นจักโตเลยแต่กี้ผมมานี่ลิงหลายๆนะครับ ลิงหลายลิงเยอะนะครับ ของเคิงในกระเป๋านี่ มันจกเอาเบิด นะครับ ทางที่ผมย่างขึ้นมาผู้ครับ ผู้นะครับอยู่ใต้ผู้ ก็เริ่มเมื่อยแล้วครับ <laughs> บอกตรงๆเนาะ แต่ละคนก็อ้วน นะครับ เฮิงๆมาย่างเธอนึงก็หอบแล้วครับผม ไป ตรงนี้ก็จะเป็น กุฏิเพิ่นนะครับทางเข้ากุฏิเพิ่นเนาะห้ามผ่าน ไป มากับรักษาความสะอาดด้วยครับเด้อ อย่ามาทิ่มขยงขยะในบริเวณวัดเขานะครับ โอ้ย เมื่อยคือกันเนี่ยเนาะ โอ้ ย่างขึ้นมาซ้ำนี้กับเมื่อยครับ โอ้ย เวลาย่างขึ้นมานะครับ ก็จะเห็น ป้ายคติเตือนใจป้ายเตือนนู่นนี่นั่นนะครับผม มันก็บอกว่านุ่งสั้นห้ามเข้าเจดีย์นะครับ ให้พากันละบาป บำเพ็ญกุศลนะครับ โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปขึ้นไปอาสิฮอดแล้ว ขนาดถ้ำขามยังแค่นี้นะครับ ถ้าไปเจอถ้ำในวัดภูเพ็กนี่โอ้ย ตายแล้วครับผมขึ้นบ่ได้ ภูเพ็กนี่คือ มันจะเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ ไปเบื้อง เจดีย์อยู่ตรงเทิงเลยนะครับผมรู้สึกว่า บันไดมันมีเป็นร้อยขั้นบุละครับ เฮ้ย เฮ้ย ฮอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็สิฮอดนะครับ โอ้เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับผม เป็นเพราะผมไม่ได้ออกกำลังกายแล้วครับ เมื่อก่อนก็ไปปั่นจักรยานอยู่ โอ้ย เอา ฮอดแล้ว โอ้ย นะครับถึงแล้วครับ ก็จะเป็น ลานหินกว้างๆมานี่เลยครับนี่ เดี๋ยวผมย่างพาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ โอ้ นกยูงจักพันอย่างเด้อครับเด้อนี่งามขนาดครับอยู่ อันวัดถ้ำขามนี่ครับมันบ่ย่านกล้องเลยครับนี่ ยืนให้ผมถ่ายเลยนะครับ งามงามครับตอนมัน สยายขนทั้งหลังมันเมื่อกี้นี่โอ้งามงามครับ โอ้มันหันหลังคอมันหันได้เกือบรอบทิศเลยปอ นี่ครับสังเกตคอมันนะครับนี่มันหันได้เกือบรอบทิศเลย นะครับ หางมันก็งามงามครับ นี่ครับ โอ้สวยสวยครับ เบิ่งขึ้นไปกราบ อยู่ข้างในเจดีย์ก่อนเนาะครับ ป่ะ ขึ้นมาก็ต้องถอดรองเท้าด้วยครับเด้อนี่ เขาบอก กรุณาถอดรองเท้า ฮะ ไป วันนี้ผมมากับอากาศก็ รู้สึกว่าสีร่มรื่นนะครับอากาศก็เย็นนะครับผม ท้องฟ้าก็ครึมๆกับประมาณนี้นะครับบ่แดดจัดปานไหนนะครับ ก็เหมาะที่สิ ย่างนะครับวันนี้ อันนี้บริเวณขึ้นมาทางชั้น2แล้วนะครับเจดีย์ อันนี้นะครับจะเป็นบริเวณเจดีย์นะครับ กะลมกะเย็นนะครับลมเย็นว่อยๆอยู่เลยครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับอยู่วัดถ้ำขาม ป่ะนะครับเดี๋ยวเข้าไปกราบนะครับ อยู่ในเจดีย์เนาะป่ะครับ อันนี้คือบริเวณในเจดีย์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับจัดแสดงประวัตินะครับ นี่ครับ ในหลวงร.9ครับพระราชินีก็เคยมานะครับผม กับร.10ก็เคยมานะครับพระเทพนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเจดีย์นะครับผม อยู่วัดถ้ำขามนะครับ กระจกมันสะท้อนนะครับผมก็เลยถ่ายยังบ่เห็น ถ่ายอาจสิบ่ค่อยชัดปานใดเด้อครับเด้อกระจกมันสะท้อน อันนี้ก็สิมีตู้ประวัตินะครับ ประวัติ วันนี้ก็จะเป็นตู้จัดแสดงหนังสือธรรมะนะครับ อาจจะ ตู้มันอาจสิสะท้อนกลับสักหน่อยเด้อครับเด้อ นะครับเชิญชวนนะครับหมู่เฮานะครับ อยากขึ้นมากราบ อยู่วัดถ้ำขามนะครับกับ พระอาจารย์ฝั้นนะครับก็ขึ้นมากราบได้นะครับ อันนี้ภายในเจดีย์นะครับผม เดี๋ยวผมสิออกไปถ่ายบริเวณรอบๆให้หมู่ให้พวกเราได้เบิ่งเนาะ อันนี้คือในบริเวณ ในเจดีย์นะครับเด้อ ไปเดี๋ยวออกไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ถ่ายตรงชะง่อนหินนะครับเด้อ ยังมีอีกข้างใต้อีกนะครับ แม่ นี่เป็นต้นอย่างนี้ต้นโพบอก
ต้นไทรค่ะ
ต้นไทรอ๋อต้นไทรนะครับ
นี่นะคะคุณแดง
มีนกบินโอ้นกยูงครับมีนกยูงด้วย มันนอนอยู่ข้างบนนะครับ ทางเทิงต้นไม้ นี่ต้นไทร อันนี้คือหน้าผานะครับหน้าผาลงไปทางใต้พูดเลย เนาะ มาแล้วก็อย่ามาขีดมาเขียนนะพงหน้าผาเด้อครับเด้อบ่แม่นว่ามาแล้วมา ซักสลักชื่อตัวเองกับแฟนนะครับมันบ่แม่นเด้ออย่ามาสลัก ขีดเขียนบนหน้าผาของเขาเด้อครับเด้อ ฮะนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างมันก็มีอีกนะครับอีกชั้นหนึ่งนะอีกทางใต้อีกนะครับเป็นคล้ายๆกับชะง่อนหินตัวนี้นะครับมันยื่นออกมาเนาะ ต้นมะขามก็ยังอยู่อยู่นะครับนี่ครับที่มาของวัดถ้ำขามนะครับต้นมะขามต้นนี้ก็ยังอยู่อยู่นะครับยังบ่ตาย นะ อันนี้คือชะง่อนหินที่มันยื่นออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเด้อนี่ครับชะง่อนหินที่มันยื่นออกมา นี่นะครับชะง่อนหินที่มันยื่นออกมานะครับ เห็นบ่ครับวิวเห็นบ่ ข้างล่างอยู่เนาะวิว นะครับ นี่นะครับชะง่อนหินตรงนี้เนาะ เป็นจุดอีกจุดนึงนะครับที่คนมาถ่ายรูปกันหลายนะครับ ต้นมะขามเขาก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับผมก็เน้นเนาะนี่แหละคือที่มาของวัดถ้ำขามนะครับ ดูอีกรอบนึงนะครับจะดี ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเนี่ยเนาะ กดติดตามให้ผมนะครับผมเพราะว่าแต่ละคลิปที่ผม ไปถ่ายทำนะครับไปถ่ายมันก็ต้องใช้เวลานะครับผม เดี๋ยวผมพา ไปเบิ่งทางใต้เนาะครับ เดี๋ยวไปลงทางนี้ครับ มันจะมีทางลงไปข้างล่างอยู่